คุณลองดูนะคะกระจกจะเป็นตัวชี้นำแล้วให้คุณฝึกกับการที่พูด ครูเริ่มมาจากกระจกค่ะ ฉันสวยฉันรวยมากแรกๆคุณจะเขินคุณจะเหมือนคนบ้าเลย คุณต้องยอมรับมันค่ะ เพราะมันต้องเปลี่ยนให้ได้จากสมองก่อน เสร็จแล้วก่อนนอนตอนตื่นห้ามคิดเรื่องลบห้ามด่าใครห้ามนินทาห้ามพูดเรื่องลบสมองของคุณทั้งเช้าและก่อนนอนมันจะเป็นสมองช่วงเวลาสุดท้ายก่อนการจิตก่อนการที่เราจะหลับอะค่ะหลับจิตไม่หลับนะคะแต่เราหลับคือการที่สมองเราดับไปนะคะนั่นคือก่อนจะนอนให้คุณนึกภาพที่คุณอยากได้ให้เห็นคุณรวยให้เห็นคุณได้รถที่คุณอยากได้ได้บ้านที่คุณอยากได้มีเงินมหาศาลอย่าเห็นคำว่าหมดหนี้เพราะเขาไม่เข้าใจจงเห็นคำว่าเงินมหาศาลเห็นเงินกองโตเห็นเงินล่องลอยหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางหยิบจับอะไรก็ได้เงินให้คุณเห็นสิ่งที่คุณอยากได้สมองจะถูกฝึกโยคะทั้งก่อนนอนทั้งตอนตื่นฝึกทุกวันค่ะฝึกฝึกฝึกเก้าสิบวันสมองจะคุ้นชินคิดอัตโนมัติโดยไม่ต้องทำอะไรเลยครูค่ะก่อนนอนเนอะมาเลยค่ะ ขอโทษนะขอโทษกับขอบคุณไม่เคยขาดขอโทษร่างกายขอโทษอวัยวะทุกส่วนแล้วก็พูดหมดเลยนะคะขอโทษสามีขอโทษลูกขอโทษบ้านขอโทษรถขอโทษอาหารขอโทษกระเพาะอาหารที่กินอะไรเข้าไปก็ไม่รู้ขอโทษเงินขอโทษขอโทษทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้แล้วก็ขอบคุณขอบคุณร่างกายนะขอบคุณนะฉันมีสติปัญญาเป็นเลิศฉันมีสมองอัจฉริยะฉันมีสมองเงินล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านคิดจนเป็นอัตโนมัติ สมองของเรามันจะเป็นอัตโนมัติลืมไม่ได้เลยมันมันเป็นของมันเองไม่มีวันไหนที่ครูลืมเพราะมันเป็นอัตโนมัติ คุณดูนะสมองเลยไม่ได้มีคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องของใครเลย สมองมันเลยเคยชินพอมันมีเรื่องของใครมาสมองมันไม่รับ คุยได้ปรึกษาได้พูดได้จบคือจบเลยเพราะสมองของครูไม่เหลือที่ว่างให้ใครเข้าใจใช่ไหมคะสมองมันไม่เหลือที่ว่างมันทำโยคะจนมันแกร่งอะค่ะ มันจึงไม่เหลือที่ว่างให้ใครเอาของลบไปใส่มีรับรู้ได้ไหมรู้ได้รับรู้สัมผัสได้อะไรได้แต่มันจะเข้ามาในสมองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ลองดูครูไม่ได้เก่งกว่าคุณนะแต่ครูฝึกมา เจ็ดแปด ปีนานนะไม่ใช่ไม่นานนะคะฝึกมาตลอดแต่วันนี้ไม่ได้สายค่ะเพราะคุณมีทางลัดคือครู ครูไม่ได้มีคนมาบอกทางลัดแบบนี้เลยนะคะ ครูฝึกมาเองจากการไปเรียนแล้วค่อยๆฝึก อ่ะทีนี้พอเวลา NLP อะค่ะมันเริ่มเปลี่ยนจากสมองสมองพอมันถูกเปลี่ยนมันแข็งแรงเส้นประสาททุกเส้นมันแข็งแรงมันจะส่งคลื่นพลังงานที่เขามีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะคะไม่รู้เรียกว่าอะไรลืมไปแล้ว นะคะคลื่นพลังงานตัวนี้ค่ะมันจะสื่อมาที่จิตจิตจิตคืออะไรอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในร้านว่าจิตคืออะไร สมองพอมันเข้มแข็งแข็งแรงมันจะมีพลังบางอย่างค่ะเป็นคลื่นเหมือนคลื่นแม่เหล็ก มันจะส่งไปหาที่จิตสมองมันต้องแกร่งก่อนนะมันต้องแกร่งก่อนมันถูกฝึกจนแกร่งพอแกร่งปุ๊บมันจะมีพลังงานบางอย่างอะค่ะที่สื่อกับจิตได้ไวทำไมต้องสื่อกับจิตคุณฟังนะเวลาใครทำให้คุณโกรธ มากๆสิ่งที่คุณโกรธไม่ใช่สมองนะ จิตมันโกรธ สมองมันรับรู้ทีหลังว่าแม่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวคิดเลยสมองมันจะคิดเลยกูจะแก้แค้นมันยังไงดีกูจะทำยังไงดีกูจะตอบโต้มันยังไงเห็นไหมสมองทำงานทีหลังจิตค่ะ เพราะจิตมันเข้มข้นมาก เพราะฉะนั้นเราจึงต้องฝึกสมองให้คิดแต่เรื่องดีๆๆๆเพื่อที่ไม่ให้จิตอะค่ะมันขึ้นไปจูนสมองได้ว่ามึงต้องคิดแบบนี้นะมึงจะแก้แค้นมันยังไงมึงคิดไปเลยเห็นไหมจิตมันโกรธแค้นกูจะเอาคืน จิตมันอาฆาตมันจึงส่งพลังงานไปที่สมองสมองไม่ถูกฝึกสมองไม่เคยฝึกคิดดีพูดดีทำดีสมองไม่เคยบอกให้ตัวเองทำดีมันจึงดูดเอาพลังงานจากจิตเข้าไปเต็มสมองเลยแล้วมันคิดเลยนะกูจะจัดการกับมึงยังไงกูจะทำยังไงให้มึงเข็ดหลาบกูจะทำไงให้มึงอยู่ไม่ได้เห็นไหม สมองเนี่ยมันจะคิดเลยนะทีเนี้ยเพราะมันถูกคำสั่งจากจิต NLP จึงเป็นเรื่องที่เหมือนมโนเพราะต้องการให้เราเริ่มเปลี่ยนจากความคิดค่ะเข้าใจเนาะนี่คือ NLP ทำไมครูจึงคลั่งไคล้ NLP เพราะครูคิดเสมอว่ากูจะรวยเป็นพันล้านธุรกิจกูจะยิ่งใหญ่ธุรกิจกูจะไประดับโลกเห็นภาพให้ชัดเห็นทุกวันเห็นทุกวันเห็นทุกวัน อย่างอื่นไม่ต้องไปเห็นมันไอ้ที่ไม่อยากได้ คุณต้องฝึกสมองคุณเบอร์นี้แล้วมันจะดูดได้เล็กได้น้อยมันจะดูดค่ะ มันจะดูดอาหารที่คุณอยากกินผลไม้ที่คุณอยากกิน มันฝึกไงเรื่องเล็กมันจึงเรื่องที่จอดรถไม่ต้องพูดกับครู ดูดแบบดูดดูดแบบดีดนิ้วอะนะคะ ไม่ต้องพูดกันแล้วไอ้เรื่องเล็กๆอะค่ะสมองมันเชื่อไปหมดแล้วไงเข้าใจนะคะทีนี้จิต พอเรารู้เรื่อง NLP อะค่ะแน่นอนเราจะใช้ทุกอย่างเป็น NLP เราจะบอกว่าโอ๊ยถ้ายากอะไม่ถ้าง่ายๆสบายๆฉันได้ คือฉันชอบอะไรง่ายๆสบายๆ